บางอย่างในชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพื่อครอบครอง แค่ได้มองก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจอบอุ่น ลองคิดถึงดอกไม้ที่บานสะพรั่งกลางท้องทุ่ง มันสวยงามแค่ไหนในสายตาเรา แต่หากเราเด็ดมันมาครอบครอง ความงามนั้นก็จะจางหายไป ในความสัมพันธ์ของชีวิต บางคนเข้ามาเพื่อเติมเต็มช่วงเวลาหนึ่ง เขาอาจไม่ใช่ของเรา ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่การที่ได้พบเจอ และเก็บความทรงจำไว้ในหัวใจ ก็เพียงพอให้เรารู้สึกโชคดี บางครั้งความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การได้มาทั้งหมด แต่เป็นการเปิดใจ ยอมรับ และเคารพในสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะในความไม่สมบูรณ์แบบนั้น กลับเต็มไปด้วยคุณค่าที่เราอาจมองข้ามไป ความรักที่สวยงามไม่จำเป็นต้องได้ครอบครอง แค่รู้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่ และเราได้เป็นส่วนหนึ่งของมันก็เพียงพอแล้ว เหมือนดวงจันทร์ที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่กลับมอบแสงสว่างให้เราได้เฝ้ามองในยามค่ำคืน บางอย่างในชีวิต มันสวยงามที่สุด เมื่อปล่อยให้มันเป็นอิสระ เพราะการครอบครองไม่ใช่คำตอบของความสุขเสมอไป บางครั้งการได้ยืนห่างๆมองดูสิ่งที่เรารัก มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการได้ครอบครอง